เฮ้ยนี่มันแรงนะเนี่ยกีล่าแรงนะ เจอ โอ้ย มีข้าฟ้า เฮ้ย ไม่ไม่เคยพบไม่เคยเจอนะแพ้ละมั้ง น่าจะแพ้นะครับ อ่าแพ้จริง ฮึด ทอร์นาโดไฟ ตายอยู่เออเนี่ยลูกชายผมบอกแล้วลูกชายผมแม่งโหด แน่ นี่ลูกชายผมนี่ ช่วงนี้มันมีอีเวนต์ตั๋วสุ่มฟรีนี่ได้ เอส อาร์ มานี่โออัพ ยู อาร์ เวลแปดสิบเต็มเลย เออแล้วไอตัวเนี้ยกีล่าเนี่ยกีล่าแดงนี่มันทำอะไรได้เนี่ย โอ้ ขั้นแรกถอน effect buff เออก็เจ๋งดีนะ ขั้นสาม ถอน effect buff และตั้งท่าเอ้ย เฮ้ยได้อยู่นะ อันนี้เผาไหมเออดูธรรมดามากเลยแต่ว่า ถอนตั้งท่าอุ้ยไอตัวนี้นี่ทั้งถอนตั้งท่าแล้วก็ถอน buff เลยนะครับเนี่ย ulti ulti ธรรมดาเป็น damage ส่วน passive อยู่ในศึกทำลายล้างโจมตีแรงขึ้นเออก็ใช้ได้นะเอาไปตีพวก ไอ้นี่เอ่อระดับเฮล ฮาวเล็กได้ก็เจ๋งดี อ่ะนึกทีมออกแล้ว บอกเลยทีมนี้โหดแน่นอน ฮึม สวัสดีครับพบกับช่อง unknowplayerrr นะครับ เพราะว่าผมคอปนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นทีม ที่มีกีล่าแดงมันเหมือนไม่โหดใช่ไหม แต่ดูนี่นะ เอสคานอที่จะเอามาร่วมมาช่วยนี่คนจะบอกว่าเอ้ยเอสคานอนี่มันตัวแบกนี่มันเป็นตัว damage เคียวกับเอสคานอนี่แบกสองตัวกีล่านี่เอามาหนักทำไมดูนี่ครับ เอสคานอจะเป็นไอ้นี่ เผาไหม้เหมือนกันเลยกับถอน buff เท่ากับว่าเราจะมี skill ถอน buff สองอันถอนตั้งค่าสองอัน และ เมื่อตีไปจะติดไฟทำให้เราใช้กับเคียว
Okay.
เราจะตีแรงขึ้น ซึ่งเคียว จะโจม skill แรกเป็นโจมตีเดี่ยวนะครับก็จะสร้าง damage เหมือนเบาใช่ไหมแต่ว่าจะสร้าง damage เพิ่มเติมต่อหนึ่ง debuff ที่ติด อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นเพลิงผลาญนะครับเป็น skill หมู่สร้าง damage เหมือนเหมือนมันไม่แรงใช่ไหมครับแต่ว่าสร้าง damage เพิ่มเติมต่อไฟอันหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็มอบเอฟเฟกต์ไฟ อันนี้ก็ ulti ก็ มอบเอฟเฟกต์ไฟเท่ากับว่าเราเป็นทีมเผาได้เหมือนกันนะครับ ส่วน คงไม่เห็นภาพเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็ลองไปดูได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึง อ่านที่กินกินเป็นอ่านซีซีนะครับเพราะว่าเราจะได้เริ่มก่อนเพราะว่ากีล่ามีซีซีที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าเป็นตัวเก่าแล้ว stat ของกีล่าอาจจะไม่ค่อยได้เอ่อเยอะแยะอะไรเท่ากับตัวเดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าเทียบกับอลิซาเบธนางฟ้านี่ก็ขี้เลยครับ <laughs> แต่ว่าเราจะเอา skill ถอน buff กับถอนตั้งท่าแล้วก็เผาของมันนะครับ ไป combo กับเอสคานอนี่บอกเลย buff ก็ไม่ต้องใช้ ตั้งท่าก็ไม่ได้ เผาอย่างเดียวเลยย่างสดเป็นไก่ย่างเลย บอกเลย นี่ผมเห็นอาวุธ ฝ่ายตรงข้ามเป็นไล่เอสคานอกับซาเรียล นี่เขาไม่มี buff กับตั้งท่าเลยนะเอ้ยนี่ไง เอสคานอแดงครับ ดูดูนะครับดูนะครับ ดูนี่ครับ อันนึงเผาเฮ้ย เอานี้ดีกว่าไอ้นี่ซาเรียลไปแล้วก็ ตุ่มตุ่มแล้วก็ ลบ buff เอสคานอไปนะครับ อืม เราเผาไปก่อน มันดูยังไม่แรงยังไม่แรงแต่ว่า ผมเอ่อเอาไฟติดไปก่อนนี่แล้วก็ถอน buff ศัตรูคงคิดไม่ถึงเลยว่าเอ้ยกีฬาแดงโหกากมากกากมากปรากฏ อืม กีฬาแดง ก็โหดใช้ย่อยนะ กีฬาแดงนี่ skill ส่วนใหญ่จะเน้นถอน buff กับตั้งท่านะครับ ก็ถ้ามีไฟติดหัวเยอะก็ไม่แรงนะมันเป็น passive ของเคียวนะครับ passive ของเคียวคือจะมอบไฟให้สองอันต่อหนึ่ง turn เนี่ยได้อีกแล้วแล้วก็ลด damage ที่สร้างของศัตรูต่อไฟนะครับ ก็ทำให้ซาเรียลเนี่ยตีเบามากเลย มันก็สาดไปเลยครับ ไม่เกรงกลัวอะไร นายสาดได้คิดว่าเราสาดไม่ได้หรือไงนี่ ยังไม่แรงยังไม่แรงเพราะตอนนี้ไฟมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้ากินเป็นโจมตีกว่าซีซีน้อยก็กินเป็นนี้ดีกว่าผมว่า เลื่อนการ์ดเป็นขั้นสามแล้วก็ให้ต่อยซาเรียลตายบอกเลย อืมเอาไง อ่ามันเล่นงี้ นี่มันเล่นงี้มันเล่นงี้ เอางี้เลยเหรอ โถโถป่า ก็ เอาเป็นโกเทอร์ดีกว่า แล้วก็ต่อยโกเทอร์ไป อิคิมัสเยอะนี่ตายเลยไฟมันเยอะ อืมอืมอืมไม่ตายถ้าต่อยซาเรียลตายนะอืม นี่ซับเป็นเมอร์ลินเวลเจ็ดห้า ทำไมเวลเจ็ดห้าเอง <laughs> อ้าวแล้วป่าก็ได้ ulti นะ ผมว่าเขาน่าจะ อ้าวถ้าฆ่าเคียวแล้วอย่างนั้นก็ตีเอสคอนอไม่กี่ทีก็ตายนี่เป็น bot ปะเนี่ยครับไม่แน่ใจ เออไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าเป็น bot หรือเปล่า นี่โชดิโอเอนไฟ นี่ ลดเกต เราไม่ต้องการ ulti เท่าไหร่ นี่ไฟเยอะเนี่ยไม่งั้นตายไปแล้วมันปั่นตายแล้วซาเรียวอ่ะไฟมันเยอะอะมันเลยปั่นไม่ตาย บอกเลย ลาก่อนเพื่อนรัก เราจะจดจำนายเสนอเสมอไปเสนอแล้วไอ้เหี้ยชิบหาย <laughs> อีกทีนึงอีกทีนึงต่อยป๋าอย่าเมอร์ลินนี่ บอกเลยแตกแน่นอน ที่เหมือนไม่โหดแต่แม่งโหดนะ อันนี้เพลงใหม่ของกาสโนวาปะเนี่ย <laughs> ก็เมอร์ลินก็ ลดเกรดไปทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเอ่อตัดไปตอนที่ชนะ เฮ้ยนี่มันแรงนะเนี่ยกีล่าแรงนะ เฮ้ยกีล่านี่ไม่ได้เบานะ เฮ้ย ที่มันแรงว่ามันแพ้ได้แต่ว่ามันเป็นตัวเก่าไงมันไม่น่าแรงขนาดนี้ดิ เออ กีล่านี่ใช้ได้นะ เฮ้ย ไม่ไม่เคยพบไม่เคยเจอนะ แต่ ตัวโอ้มันทีมฟ้าหมดเลยอ่ะแพ้อ่ะ อืม ย้ำไป คราวนี้เราไม่โชว์ละต่อยเลย นี่มีถอนบัฟโดฟ้านี่ นั่ง นั่งหงอยไปเลย นี่ เพื่อมาตาทนทานเดี๋ยวเราก็ลบบัฟได้อะบอกเลยบอกแค่นี้แหละ ต้องต่อยมิคาสะนะครับอย่าไปต่อยเพื่อนมันอย่าพึ่ง เราต้องรีบฆ่ามันก่อนไม่งั้นมันจะเก็บ stat ได้นะครับ ไม่แต่ไม่เคยพบไม่เคยเจอคนยังใช้มิคาสะอยู่เหรอเนี่ย โอ้ ไม่แรงนะการ์ดการ์ดเขาน้อยด้วย ตุ้ม heavy metal แต่เราก็ดูนะ ดูนะ ดูนะเขาจะตะลึงเขาจะตะลึงเชื่อป่ะโอ้ยกูพูดลิ้นพันหมดแล้ว เขาจะตะลึงแน่บอกให้ งั้นเราก็จะ ต่อยมิคาสะไป นี่นะถอน นี่แล้วก็ถอน งั้นก็ต่อยไป อืม เป็นไง เทปะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ป้าได้อยู่ป้าได้อยู่ดิ เอาแต่มิคาสะมันเก็บ stat อันนึงแล้ว ไม่เป็นไรหรอกแค่อันเดียวเอง แต่ยังตะลึงอยู่เลยไม่เคยไม่พบไม่เจอนี่โอ้ยขอเล่นไอ้นี่ ไม่อ่ะ ก็แช่เคียวนะแต่ว่าเรามีกีล่านะ เราเผามิคาสะไปก่อน เออเผาสาม skill แล้วอ่ะตีไป อืมช็อตตัวบอมือ ช็อตตัวบอมือ แล้วก็ถอนตูมตาย แล้วเราก็ได้ ulti มา ขอขี้นะ ulti อะ ulti มันเป็นไอ้นี่ทะลวงครับ อันนี้ขั้นสองนะครับ ulti ว่าไง เดี๋ยวไม่เขา ผมไม่ค่อยได้ อย่าไปตีไม้นะครับ เดี๋ยวมัน buff เยอะ buff เยอะปุ๊บมันตีหายหมดเลย เคยเจอแบบเล่นกับโดแบบไม้อะตีไม้เยอะอะไม้ตีหายหมดเลยอะ เนี่ย ดูดิ ดูไม้ดิ ตีโคตรแรงเลยอะ นี่มันมีรถเกตด้วยเออ ไม้แม่งตีโคตรแรงอะบอกเลย เอ่อคนอันนี้เพิ่งสังเกต collabo เดียวกันนะ ก็ได้อยู่ เราไม่ควรตีไม้ปะไง หรือเผาไปก่อน โอ้มาถึงขนาดนี้จุดนี้แล้วงั้นก็ตีแล้ว เออ เฮ้ยเราน่าจะไอ้นี่ถอน buff นะ เออ ลืมคิดอะลืมคิด ลืมคิด แล้วมันก็ไอ้นี่ครบอะดิ อ้าว กูแตกแล้ว กูแตกแล้ว พลาดแล้วอ่ะโอ้ยไม่นี่ ไม่คนบอกมันกากนะแต่ผมคิดว่ามันไม่กากนะครับ ถ้ามีทีมเล่นกับมันเนี่ย อย่างโดเนี่ย บอกเลย ไม่นี่ตบหายหมดเนี่ย โคตรแรงอ่ะไม่อ่ะ เอวีเมทัล และไงต่อ ไม่โอ้ collabo เดียวกันนะ ตูมระเบิด ลูกชายผมแตกแล้ว เขาเอากีล่าต่อ นี่ ป๋าบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวโชว์เดียวให้ ซับ เดี๋ยวจะตกใจซับอลิซาเบธนางฟ้า นี่เป็นไง ซับโคตรโหด ไม่นะเดี๋ยวเรา เราว่าอย่าเราอย่าเพิ่งไปตีโดดีกว่า เราตีไม้แล้วเราก็กางโล่ อ๋อ มันยั่วยุอยู่ เออ จริงด้วย ลืมไป มันยั่วยุ มันยั่วยุ แต่เรากางโล่ไปก่อน เออ มันก็จะตีแล้วโล่อ๋อ มันไม่ใช่ไม่ใช่ เออ มันเป็น ปะทะ เท่ากับพลังป้องกันไม่มีผล อ่า เอาไงดี แพ้ปะเนี่ย ตาเนี้ย ไม่รู้ว่าแต่ไม้มัน แรงจริงอะ ไม้เขาแรงอยู่ เพื่อมาตายทนทาน นี่ดูโหย ไม้โคตรแรงบอกเลย เขาลดเกรดเรานะ เพื่อมาตายทนทาน แป๊บนะอืม ถอน buff ไปก่อน แล้วเราก็ stun ไม่ดีกว่า ถอน buff ไม่เออ ตูม ขนาดเราชนะทีมนี้นะเรายังไอ้นี่เลยอ่ะเออผมเล่นพลาดไปตรงนึงอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ไม่แตก สองสองแล้วเพื่อน แต่ผมว่าจะกลายเป็นสองหนึ่งแล้วเพราะว่าเอสคานอน่าจะตายนะเท่าที่ดูอ่ะ ใช่ป่ะเอสคานอตาย โอ้อย่าแรงอย่าแรง เอสคานอตายแน่ผมว่า อดทน เอ้ยเซลดิสมันเอ้ยมีอันนี้นี่ว่าเออมีอลิซาเบธอันนี้คอยนี่อยู่ แล้วก็ stun ใคร เซลดิสดีกว่า อืมเซลดิสนั่นแหละ นี่อืม อ่า ขนาดเราชนะทีมนี้เรายังโอ้ ยังลำบากเลยอะ ต้องขึ้นตอนนี้ต้องพึ่งดวงแล้วอ่า ulti สองตัวโดบอกจะทำไงดีทำไงดี โดมอย่าให้มี skill ไว้นี่แช่ ขอร้องอย่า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 เด็ดขาดขอร้องขอร้อง โอ้ไม่แช่แต่มันตีแทน บางทีถึงตายนะเนี่ย นี่มันย้ำมันย้ำอ่ะโอ้ เขาย้ำนะครับไม่เป็นไร อืม อ่าเอาไงดี อ่าตั้งโลไปกัน เผื่อสะท้อนตาย <laughs> เผื่อมีเผื่อด้วยเผื่อสะท้อนตาย ไม่รู้ตายเปล่า ตายแหละตายแหละต้องตายแหละมาเอาดิ อะไรเพื่อน มันจะแช่ผมปะ อึ้ง เขาจะแช่ผมปะเนี่ย เออ เซลดิสเอ้ยแล้วน่าจะสะท้อนเซลดิสตายนะถ้าเขา ulti ไม่เต็ม ไม่รู้เซลดิสมัน ulti เต็มเปล่า เรามีโล่เดี๋ยวกลางโล่ไปก่อน ไปกลางโล่หลังดีกว่า เราจะสะท้อนเซลดิสตายเปล่าดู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  พึ่งดวงพึ่งดวง อย่าตายอย่าตายขอขอเลือดเหลือนิดเดียวพอ แต่อย่าตาย ฮึด นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อืม อีกทีนึงอืม อ่าแพ้แล้วมั้ง น่าจะแพ้นะ อ่าแพ้จริงด้วยไปตาต่อไปเลยนะลางๆว่าเป็นคิง ใช่ด้วยทีมลอตเวนะครับ ทีมนี้เขาไม่ได้พึ่ง buff อยู่แล้วก็ ก็ยังไงเดีย เอาใครเอาคิงดีกว่า คิงไปเลย ต่อยแบบไม่ต้องปานี่นะ คิงมันในนี่ ช็อตเตอร์บอม ครูเอลสัน คิง เขียวเอาเลยลูกชายพ่อ เอ้ยเกินครึ่งหลอดดูดูดูเกินครึ่งหลอด เกินครึ่งหลอดได้อยู่ได้อยู่ เอ่อไอ้นี่เขียวมาเขียวไม่น่าขี้อยู่แล้วไม่ขี้ไม่ขี้ เพราะว่าไม่ใช่สายขี้ ถ้า ถ้ามันเสือกขี้ไอ้เฮียนี่กูผมนี่ก็โมโหนะ นี่มันโอ้โหมันล้างเลยโอ้ย มึงได้โล่ขั้นสามไวใช่ไหมนี่เอ้า โหมึงเอางี้เลย แม่ง แม่มึงเถอะไอ้เหี้ย เกินไป เอ่อไฟไปกัน ตีตี เราก็มีป่านะป่าเราก็ damage นะ ไม่ได้มี damage ตัวเดียวซะหน่อยทีนึงอีกทีนึงเอาหน่อย นี่ ก็เอากับเขานะ ก็เอาเรื่องอยู่ก็เอาเรื่องอยู่ได้อยู่ เอ่อกีฬาเลื่อนเป็นขั้นสาม เออหรือ ไฟสองแล้วก็ไอ้นี่เคียวศาสตร์ เออไฟสองเคียวศาสตร์ดีกว่า น่าจะดีกว่านะ ลอตเวนเขาเอาไง เอาไงเราลอตเวน เอ้แต่ตาหน้าเคียวมันศาสตร์ไม่ได้นี่เพราะว่า เออมันโดนแช่สอง turn นะครับ งั้นน่าจะต้องเป็นกีล่าแล้วอะ อากีล่าลูกพ่อมา เอาโกเทอร์เนี่ย ไม่ค่อยอยากไปตีลอตเวนครับกีล่ามันไม่น่าแต่คีนะ ช็อตเตอร์บอมไม่คีจริงด้วยช็อตเตอร์บอม แล้วก็ ฮึดระเบิดมือสังหารไม่คีอ้าวน่าจะตีลอตเวนนะเพราะว่ามันไม่ค่อยคี อ้าวถ้ามันไม่ค่อยคีแล้ว ulti มันก็นี่ดิเออมัน ulti มันก็จะไม่คีด้วยดิใช่ อืม น่าคิด แต่อย่างนี้ไม่ต้องคิดอะไรแล้วเพราะลอตเวนมันจะได้ ulti แล้วเนี่ย เขาจะเอาป่าแล้วนะ สาดมาโอ้ยแรงแรงแรง ขนาดไฟเขาเต็มหัวนะเนี่ยยังแรงไม่เต็มหัวมีแค่สี่อันเอง มาตอนนี้ลูกชายผมต้องสาดแล้ว ไม่งั้นไม่ได้จริง ไม่งั้นเขา ล้มกระดานแน่เนี่ย ulti เขาเท่าไหร่ดูก่อน เขา ulti หนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่าเขามีการ์ดเยอะเปล่าเท่าที่ดูนะน่าจะมีเยอะนะขอขี้เลยขี้ ทอร์นาโดไฟ ตายอยู่ แล้วก็ เรียเรีย ตายอยู่ เออเนี่ยลูกชายผมบอกแล้ว ลูกชายผมแม่งโหด แน่ นี่ลูกชายผมนี่ บอกเลยลูกชายผมแม่งโคตรเทพ ไม่ผิดหวังจริงๆ แพ้แค่ตาเดียวเองครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ อย่าลืมไปติดตามช่องหลักด้วยนะครับ แล้วก็ ติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าติดตามช่องนี้หรือช่องหลักก็ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ